ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 31 เดือนตุลาคม 2567 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้คนตัวไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างไบรตันเจอลิเวอร์พูลนะครับผมได้ตรงให้ต่อลิเวอร์พูลไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับนี่ได้ย้ำเพิ่มอีก1ราคานะครับได้ต่อราคาปอไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มและบวกมา2เด้ง2ราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมลิเวอร์พูลบุกมาชนะไปด้วยสกอร์3-2 ตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลสดที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมา6วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับสรุปแล้วนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งและบอลสดไปทั้งหมด3ตัวนะครับกินเต็มเลยบวกมาทั้งหมด3ตัวเลยนะครับไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับต้องยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาต่อเนื่อง4วันติดๆเลยนะครับสำหรับบอลเต็งตามคลิปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับอย่ามีครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลกันโซเซราอิตาลีนะครับเป็นคู่ระหว่างเจนัวเจอกับฟิออเรนติน่านะครับเจนัวอยู่อันดับที่18ของลีกนะครับส่วนฟิออเรนติน่าอยู่อันดับที่4ของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาเที่ยงคืน30 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าเสมอกันไปด้วยสกอร์1-1นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างเจนัว3นัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอ1นัดและแพ้ไป2นัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปแพ้ลาซิโอมาด้วยสกอร์3-0นะครับฟอร์มรวมดูแย่เลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่า3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาทั้งหมด3นัดเลยนะครับ7นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับเล่นนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะ AS โรม่าไปด้วยสกอร์5-1นะครับฟอร์มรวมดูดีมากนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างเจนัวจ่าแม่บอบ 4-5-1 นะครับตัวหลักๆก็จะมีมิลานบาเดล ฟาบิโอ มิเรนติ และก็อันเดรา ปินามอนตินะครับส่วนทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่าจ่าแม่บอบ 4-4-2 นะครับนำทัพมาโดยกอนซาโล โรดริเกส อันเดรีย โคปานี และก็มอยเซส คีนนะครับสำหรับเกมคู่นี้เด็ดเปิดมาเป็นฟิออเรนติน่าเปิดราคามาต่อขึ้นควบนะครับถือเปิดราคามาต่อน่าสนใจเลยนะครับส่วนตัวผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่ามากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ฟิออเรนติน่าดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อฟิออเรนติน่าไปในราคาขึ้นควบนะครับอย่ามีขังนะครับผมต้องให้ต่อฟิออเรนติน่าไปในราคาขึ้นควบนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีร้านอยู่ทุกวันนะครับตามคลิปที่ผมได้ไป30วันที่ผ่านมาบวกมา17วันจบไป3วันและปิดไป10วันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ